สนับสนุนโดย
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ พบกันเป็นประจำนะครับกับผมพงษ์พสุอุณาพรหมและรายการ Gift Inspire แรงบันดาลใจสร้างได้ด้วยตัวคุณครับ วันนี้รายการของเรามีอีกหนึ่งแรงบันดาลใจดีๆมาฝากท่านผู้ชมครับ เป็นแรงบันดาลใจจากนักธุรกิจที่ประสบความสำเร็จในธุรกิจเครือข่ายของกิฟฟารีน แต่ทว่าเส้นทางแห่งความสำเร็จของเขานั้นเต็มไปด้วยสีสันและก็เรื่องราวการใช้ชีวิตที่น่าสนใจมากๆเลยทีเดียวครับ ผมกำลังกล่าวถึงแขกรับเชิญคนเก่งของเรา ผู้บริหารระดับ Paradise คุณนิรันดร์ โกมลวัฒนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับอาจารย์ครับ
ครับ คุณนิรันดร์จริงๆอยู่กับธุรกิจกิฟฟารีนมาหลายปีแล้วนะครับ
ครับผม
แล้วก็ท่านผู้ชมทางบ้านเนี่ย ถ้าเป็นทีมงานของคุณนิรันดร์แล้วก็ sideline คงได้มีโอกาสสัมผัส
ครับ
ตัวคุณนิรันดร์แล้วก็ได้ไปเที่ยวต่างประเทศอะไรด้วยกันเนี่ยมากมายเลยทีเดียว แต่วันนี้เนี่ยก่อนอื่นท่านผู้ชมบางคนอาจจะยังไม่รู้จัก
ครับ ครับผม
ว่าประวัติส่วนตัว ลึกๆแล้วก่อนที่จะเข้ามาสู่ธุรกิจกิฟฟารีนเนี่ยทำอะไรมาแล้วบ้าง ผมเลยถือโอกาสเป็นตัวแทนท่านผู้ชมนะครับอยากจะถามไปถึงเรื่องราวในวัยเด็กกันไปเลยนะครับ
ได้ครับ ครับ
เด็กชายนิรันดร์เนี่ยเป็นคน
ครับ
จังหวัดอะไร แล้วก็ชีวิตช่วงนั้นเด็กชายนิรันดร์เขาใช้ชีวิตแบบไหนครับ
ครับผมเด็กชายนิรันดร์เนี่ยจริงๆแล้วเกิดที่จังหวัดเลยนะครับแต่ว่า
อ๋อสมัยเป็นเด็กเลยพื้นเพอยู่ที่เลย
ครับแล้วก็ใช้ชีวิตอยู่ที่นั่นแค่ปีเดียวคือไปเกิดที่นั่นคือพ่อเป็นข้าราชการ
ครับ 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 ครับ
นะครับก็คือจะต้องย้ายไปย้ายมาอยู่เรื่อยนะครับก็ไปไปเกิดที่นั่นนะฮะแล้วก็อ่าอยู่ได้ปีหนึ่งนะครับก็เลยย้ายมาที่จังหวัดลำปาง
ครับ ครับ
นะครับแล้วก็เรียนจนถึงประมาณสักอ่าอนุบาลสอง
ครับ
นะครับแล้วก็ย้ายมาจังหวัดตาก
ครับ
เอ้ยจังหวัดน่านก่อนฮะขอโทษครับจังหวัดน่านนะฮะแล้วก็เรียนจนถึงประมาณป
อ่าครับ
หก
ครับ
นะครับแล้วก็ย้ายมาเรียนม หนึ่งที่จังหวัดตาก
ครับ
นะฮะแล้วก็อ่าเรียกว่าเป็นคนจังหวัดตากก็น่าจะว่าได้เพราะว่าอยู่มานานที่สุด
ครับ
นะฮะแล้วก็เรียนจนอ่าเรียนไปเรื่อยๆก็เหมือนเด็กธรรมดาทั่วไป
ครับ
นะครับแล้วก็อ่าในส่วนของการใช้ชีวิตก็เหมือนเด็กธรรมดาทั่วไปก็คืออ่าเรียนหนังสือ
ที่บ้าน ที่บ้านตอนนั้นมีพี่น้องกี่คนนะฮะ
อ่าตอนนั้นอ่าคือมีพี่สาวหนึ่งคน
ครับ
นะครับแล้วก็ก็เรียนอยู่ที่เดียวกันนี่แหละฮะ
ครับ
นะครับ
แล้วคุณพ่อคุณแม่ตอนนั้นท่านทำอาชีพรับราชการหรืออะไรยังไงนะฮะ
ครับคือคุณพ่อเนี่ยเป็นข้าราชการนะครับส่วนแม่เนี่ยเป็นแม่บ้าน
ครับครับ อืม
นะครับก็ฐานะก็ไม่ได้ร่ำรวยอะไรแต่ก็ไม่ได้ลำบาก
ครับ
นะครับ
ก็ใช้ชีวิตแบบราบรื่น ย้ายย้าย
ใช่
ย้ายตามท่านไปด้วยอย่างนี้ใช่ไหมครับเวลาท่านย้ายตำแหน่ง
ใช่ครับใช่ครับ ครับผม
นะครับทีนี้เราเองเนี่ยเป็นเด็กที่เรียนหนังสือ
ครับ
ชอบวิชาอะไรมากที่สุดตอนเรียน
อ่าจริงๆแล้วชอบวาดเขียน
ชอบวาดเขียน
ใช่ครับ
ดูแล้วน่าจะไปทางศิลปิน เป็นจิตรกร
ใช่ใช่
อาร์ตอาร์ต ชอบที่สุดคือวาดเขียนเลย
ใช่ครับ
และเคยมีความฝันว่า ว่าจะไปเป็นนักวาดรูป ไปเป็นจิตรกรอะไรอย่างนั้นหรือเปล่าฮะ
ครับ ฝัน อันดับแรกเลยคือตั้งแต่ระดับประถมเนี่ยผมไปตระเวนประกวดวาดรูปประกวดอ่าคัดลายมืออะไรก็ตามที่เป็นศิลปะ
ครับ
คือชอบเป็นนักล่ารางวัล
ครับ
แล้วก็ได้รางวัลมาทั่วภูมิภาคเลย
ครับ
นะฮะระดับจังหวัดระดับภาคอะไรอย่างเงี้ย
ครับตั้งแต่ประถมเลย
นะครับก็เลย ใช่ฮะตั้งแต่
ครับ
ประถมต้นนะฮะ
ดูเหมือนชีวิตจะคลุกคลีอยู่ในเรื่องราวของศิลปะ
ใช่ครับ
มาตั้งแต่เด็ก
ใช่ครับ
แต่ถ้าถามอาชีพในฝัน พอโตขึ้นจริงๆแล้วเอาว่าเป็นเด็กก็ได้นะฮะหรือเป็นวัยรุ่นสักนิดนึงอะอาชีพในฝันของคุณนิรันดร์ตอนนั้นคืออะไร
ครับ ครับ ตอนนั้นเนี่ยจะมีรายการทีวีรายการหนึ่งชื่อรายการซูโม่สำอางถ้าผมจำไม่ผิด
อ่าฮะ
นะฮะก็จะเป็นอ่าเป็นบ้านเกิดของพวกอ่าดาราดังๆในตอนนี้ซูโม่กิ๊กซูโม่ตุ๋ยอะไรพวกนี้นะฮะ
ครับ ครับ
นะครับก็เลยเอ๊ะพวกนี้เขาเรียนอะไรมันมันเท่ดี
ครับ
คือพวกนี้เขาจะวาดรูปสวยมากแล้วก็เราก็ไปรู้มาว่าเขาเรียนสถาปัตย์สถาปัตย์จุฬา
ครับ ครับ ครับ
นะครับก็เลยเอ๊ะมันน่าสนใจแล้วเราก็ชอบวาดรูปอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
นะครับแต่ว่าด้วยความที่ พ่อนะครับเขาทำงาน เป็นข้าราชการแล้วก็จบทางด้านอิเล็กทรอนิกส์มา
ครับ
นะครับก็เลยแนะนำว่าเอ้ย เรียนทางนี้น่าจะดีกว่า
ไปทางสายอิเล็กทรอนิกส์
ใช่สายสายวิทย์
ครับ
นะครับสายนี้น่าจะดีกว่า เราก็
ทั้งๆที่จริงๆตอนนั้นเนี่ยออกแนวอาร์ตด้วยซ้ำเป็นแนวศิลปะ
ใช่ฮะใช่ฮะแต่ก็ไม่ถึงกับเซอร์ไว้ผมยาวขนาดนั้นนะฮะก็เอ่อก็ถึงพอมามาเรียนมัธยม
ครับ ครับ
ก็จะเริ่มคิดละเอ๊ะตกลงจะเรียนอะไรดี
ครับ
นะครับคือจะต้องเรียกว่าคุณพ่อเองเขาก็มองมองอนาคตไว้ให้เราด้วย
ครับ
ว่าเรียนทางทางวิศวะเนี่ยน่าจะไปได้ดีกว่า
ครับ
อะไรอย่างเงี้ยนะฮะแต่จริงๆแล้วเราเราชอบพวกศิลปะ
ครับ
นะฮะแต่ก็แต่ใจหนึ่งจริงๆแล้วเราก็ชอบทางทางวิศวะเหมือนกัน
อ่า
นะครับก็คือพวกคำนวณพวก
เลยมาเรียนทางด้านนี้
คณิตศาสตร์พวกวิทยาศาสตร์เราก็ชอบ
ครับครับ
นะครับก็เลยตัดสินใจ
ก็เลย เรียนตามคำแนะนำคุณพ่อ
ใช่ฮะ
แต่ก็ชอบศิลปะอยู่
ใช่ครับ
ก็เลยได้เลือกเรียนสาขา
อ่าวิศวกรรมศาสตร์ไฟฟ้า
วิศวกรรมศาสตร์ไฟฟ้าครับ
นะครับ
พอเราจบวิศวะไฟฟ้ามา เอาละสายอิเล็กทรอนิกส์ตรงๆเลยเนี่ย ที่ทำงานที่แรกเราต้องคิดละเราจะทำงาน
ครับ
ที่ไหนอย่างไรฮะ
คือจริงๆแล้วผมในในระหว่างที่เราเรียนเนี่ย ผมก็มีโอกาสที่จะ มองหางานพาร์ทไทม์คือ ชอบหาเงินมาตั้งแต่เด็ก
ครับ
คือไม่ชอบอยู่เฉยๆไม่ชอบเรียนหนังสืออย่างเดียวนะครับเราก็ไปหางานอะไรที่มันเกี่ยวกับที่เราเรียนอะไรอย่างเงี้ยได้เงินเล็กๆน้อยๆ
ครับ
นะครับก็ไป อพอดีตอนนั้นสถานีวิทยุ นะครับเขารับไอ เป็นเป็นคล้ายๆเป็น sound engineer
ครับ
นะฮะเป็นควบคุมเสียงให้กับดีเจเปิดสปอตโฆษณาอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
ก็เลยลองไปสมัครดูเอ้าเขาก็รับ นะฮะแต่ว่าเราก็ไม่ได้ทำงานเต็มเวลาเราก็
ฮะ ครับ
อาอาศัยช่วงเย็นช่วงเช้าวันละนิดละหน่อยอะไรอย่างเงี้ยฮะก็พอที่จะมีค่าขนมค่าอะไร
คือหารายได้ระหว่างเรียนเป็น Sound Engineer นั่นแหละนะครับ
ใช่ฮะ ใช่ครับ
อยู่ตั้งแต่ยังเรียนไม่จบเลยด้วยซ้ำไปนะครับ
ใช่ครับ ใช่ครับ
ระหว่างนั้นพอเราได้มีโอกาสทำงานตั้งแต่สมัยเรายังเรียนหนังสืออยู่ พอกลับมาอยู่ในโลกของความเป็นจริง
ครับ
งานที่ทำเนี่ยก็หนีไม่พ้นสายเกี่ยวกับพวก Engineer พวกนี้นะครับ
ใช่ ใช่ครับ
แล้วรู้สึกสนุกกับมีความสุขกับงานที่ได้ได้มีโอกาสเริ่มต้นทำไหมฮะ
ครับสนุกมากและตื่นเต้นมาก
ครับ ครับ
นะครับถ้าในเรื่องของงานที่ที่หลังจากเรียนจบปริญญาตรีเนี่ย
ครับ
นะครับก็เริ่มแรกในตอนนั้นตอนแรกไปเป็นอาจารย์ก่อน
ครับ
นะครับสอนคอมพิวเตอร์
อืม
นะฮะก็ไม่คิดไม่ฝันเหมือนกันก็เรียกว่าโอกาสมา
ครับ
นะครับยังเรียนไม่จบด้วยก็คือสมัครไปก่อนแล้วเขาก็รับเลย
อ่า ครับ
นะฮะแล้วก็ไปสอนอยู่ได้ประมาณสักปีหนึ่งอ่าเริ่มมองเห็นว่าเราไม่ชอบ
ครับ
นะฮะเราไม่ชอบงานนี้ นะฮะเราก็เลยมองมองเอ้ยมามากลับมา fill ตัวเองดีกว่าน่าจะดีกว่า
คือไม่ชอบ feel ของอาจารย์
ใช่
อ่า
ในขณะนั้นนะฮะ
ในขณะนั้น
ครับผม
ครับ
ก็เลยเอ๊ะเราเราเลยลองมองหาอาชีพที่มันตรงกับที่เราจบดีกว่าไหมนะครับก็เลยได้ลองสมัครงานก็จากนั้นก็มาอ่าอยู่ที่บริษัทญี่ปุ่น
ครับ ครับ
นะครับแห่งหนึ่งนะครับซึ่งซึ่งผลิตเกี่ยวกับเรื่องของอ่าแพคเกจจิ้ง
ครับ อืม
นะครับก็ทำอยู่ได้น่าจะประมาณสักร่วมๆสามปี
ครับ
นะครับระหว่างนั้นก็ก็เลยว่าเออมันก็เริ่มสนุกนะครับได้ไป
อืม
train ไปฝึกงานต่างประเทศไปญี่ปุ่นไปประเทศนั้นประเทศนี้อะไรเงี้ยมันก็สนุกดี
ครับ ครับ
นะครับก็ก็ชีวิตก็เหมือนเหมือนคนทำงานทั่วไปฮะ
ชีวิตจะว่าไปดูราบรื่นนะ
ดูราบรื่น
เรียนจบ
ครับ
ทำงาน ไม่เคยมีช่องว่างว่าช่วงนี้หางานทำไม่ได้ ช่วงนี้ตกงานไม่มีเลย
ไม่มีเลยฮะ
ฮะ
จะคือถ้าเราจะหางานใหม่ผมจะหาก่อนเลย
เป็นขั้นบันไดเลยอ่ะเป็นขั้นบันไดเดิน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 ไปเรื่อย
ใช่ฮะ ครับ
คลื่นลมสงบมากเลย
สงบครับ
เอ่อ คลื่นลมสงบมากเลยชีวิตแต่ตอนนั้นเนี่ยด้วยความที่ด้วยคลื่นลมสงบเนี่ยแหละมั้ง
<laughs> ครับ ครับ ครับ
เราก็เป็นคนที่ไม่ค่อยอยากจะอยู่กับอะไรที่มันนิ่งๆ
ใช่
ตอนพอเราเติบโตขึ้นเนี่ยทำงานที่บริษัทที่ต้องเดินทางไปแล้วเนี่ย มีเป้าหมายหรือมีความฝันในชีวิตที่ใหญ่ขึ้นมาไหมฮะ
ใช่ครับก็คือก็คือด้วยความที่เราเพิ่งจบด้วย
ครับ
นะฮะอาจจะจบมาประมาณสักสองสามปีอะไรประมาณนี้ก็ยังวัยรุ่นอยู่
ครับ
นะครับยังไฟแรงอยู่ก็เลยมองเอ๊ะถ้าเราเลยมองถึงอนาคตนะฮะว่าเอ๊ะถ้าเราทำงานประจำอยู่อย่างเงี้ย
ครับ
นะฮะเงินเดือนขึ้นปีหนึ่งเท่านี้นะครับถามว่าพอใจไหมอยู่ได้ไหมมันอยู่ได้
ครับ
นะฮะแต่ว่าเราก็อยากจะทำอะไรที่มันท้าทายมากกว่านั้น
อืม
นะฮะเราก็เลยมองอ่าคุยกับเพื่อนนะครับคุยกับเพื่อนอ่า คือตอนนั้นเนี่ยผมผมเรียนปริญญาโทอยู่ด้วย
ครับ
นะครับก็คือต่อวิศวะต่ออีกนะฮะแล้วก็คุยกับเพื่อนที่ที่เขาจบมาด้วยกัน
ครับ
ที่เรียนอยู่ด้วยกันเนี่ยว่าเอ๊ะเรา เปิดบริษัทกันไหม
ครับ
นะครับคือเราเราเรียนมาด้านเนี้ยขนาดนี้แล้วเนี่ยนะฮะมันมันน่าจะมีอะไรที่เป็นเป็นของเราเอง
อยากเป็นเจ้าของกิจการ
อยากเป็นเจ้าของกิจการ
ความรู้สึกอยากเป็นเจ้าของกิจการเกิดขึ้นตอนอายุเท่าไหร่
ครับ ประมาณยี่สิบสี่
ยี่สิบสี่
ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า
ท่านผู้ชมครับ คนอายุ ยี่สิบสี่ แต่เริ่มอยากจะเป็นเจ้าของกิจการแล้ว
ใช่ครับ
ความคิดเนี่ยเขาบอกว่าบางคนก็มันไม่มีคำว่าเร็วหรือช้านะฮะ เราทำงานประจำอยู่ทั้งหมดกี่ปีฮะ
อ่าหมายถึง
ช่วงก่อนอายุ ยี่สิบสี่เราได้ทำตั้งแต่สมัยเรียน
ครับ ทำอยู่ ใช่
ครับ ก็ไม่กี่ปี เริ่มอยากมีอะไรเป็นของตัวเองก็เลยคุยกับเพื่อน
ครับ ใช่ครับ
ตอนคุยกับเพื่อนเนี่ย เล็งว่าจะเป็นเจ้าของกิจการอะไร
อ่าตอนนั้นผมมองไว้สองอย่าง
ครับ
คือสอ่าส่วนหนึ่งเนี่ยงานที่เราทำมันจะเป็นอยู่ในห้องแลบอันนี้หมายถึงงานประจำนะครับ
ครับ ครับผม
เราอยู่ในห้องแลบเกี่ยวกับเครื่องมืออุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์
อืม อือฮึ
นะฮะเราก็เลยคุยกับเพื่อนว่าเอ้ยเราเปิดเปิดแลบกันดีไหมคือเอาความรู้ที่มีโน้ตฮาวที่มีไปเปิดบริษัทกัน
ครับ
นะครับก็สรุปก็คือเปิดกันนะฮะสามคนเงินไม่มีนะฮะ
อ้าวแล้วเปิด
เงินไม่มีแต่เราอยากเปิด
แล้ว แล้วแล้วเปิดแล้วเปิดได้ไงอ่ะ
<laughs> นะครับก็อาศัยว่ามีโบนัสมีอะไรเงินเก็บเล็กๆน้อยๆ
ครับ
นะครับแล้วก็หุ้นกันก็สามหุ้นนะครับก็เปิดเป็นบริษัทของตัวเองขึ้นมา
โอ้โห แต่การเปิดบริษัทเนี่ย ตอนเปิดอะง่ายฮะ
ใช่ครับมีเงินก็เปิดได้
<laughs> แต่ตอนแต่ตอน แต่ตอนทำธุรกิจเนี่ยมันไม่ง่ายเหมือนตอนเปิดบริษัท
<laughs> ใช่ครับ ใช่ครับ
นะ เราเอาเงินมาลงกันก็จริงนะ และเรา เรา เราได้ประสบการณ์จากการเริ่มต้นทำธุรกิจส่วนตัวตอนอายุ ยี่สิบสี่ เนี่ย
ครับ
เราได้อะไรจากตรงนั้นบ้างไหมฮะ ตอนทำจริงๆเนี่ย มัน มันเป็นไปอย่างที่คิดไหม
อ่าต้องบอกว่าช่วงแรกเนี่ยเป็นไปอย่างที่คิด
ครับ
แล้วดีมากนะครับคือดีเกินความคาดหมาย
หาลูกค้าได้
นะครับ ใช่หาลูกค้าได้แล้วก็คือคือเรียกว่างานหนึ่งเนี่ยจ็อบจ็อบหนึ่งเนี่ยกำไรมันเกินเกือบเกือบครึ่งแหละ
ครับ อืม
นะครับก็เรียกว่าเดือนเดือนหนึ่งก็ฟู่ฟ้าพอสมควร
ครับ
นะครับแต่ก็ด้วยความที่เอ่อเราเรามั่นใจตัวเองมากเกินไป
อืม
นะครับแล้วก็เพื่อนที่มีอยู่ด้วยกันอีกสองท่าน
ครับ
นะฮะก็เรียกว่าคือแต่ละคนก็จบมาเกรดสวยๆนะฮะแล้วก็ก็เรียกว่าภูมิใจมากเกินไปหน่อยก็เลยมั่นใจ
ครับ <laughs> ครับ
ว่าเราต้องไปรอดแน่ดังนั้นเราก็เลยศึกษาหาความรู้เฉพาะสิ่งที่เราจบมา
ครับ
แต่งานทางด้านบริหารไม่ได้เรื่อง
อืม
นะครับอันนี้เป็นจุดสำคัญที่ที่ทำให้ให้ให้เกิดอะไรบางอย่าง
ครับ
นะครับเราก็เลยทำอยู่อย่างนั้นอะประมาณสักสักหลายปีอยู่เหมือนกันนะฮะแล้วก็มีอยู่ช่วงหนึ่งที่ที่มีภาวะเริ่มที่จะหมุนเงินไม่ทัน
ครับ
นะครับคือช่วงแรกเนี่ยเราเราลูกค้ายังน้อยมันไปได้เรื่อยๆ
อืม
นะครับแต่พอเริ่มนานเข้านานเข้าลูกค้าเริ่มรู้จักเรา
ครับ
นะครับแล้วก็คือบอกต่อๆกันไป
ครับ
นะฮะปากต่อปากก็ลูกงานเข้ามาเยอะเลยฮะ
ครับ
งานเข้าเยอะแต่งานไม่ออก นะฮะ
เพราะ
อาจจะโลภมากด้วย
ครับ
นะครับคือต้องการเงินนะฮะคือโลภมากด้วยแล้วก็อย่างหนึ่งก็คือว่าเราหมุนเงินไม่ทัน
ครับ ครับ
คือวัตถุดิบที่เราจะต้องไปซื้อเข้ามาเนี่ยเราต้องไปซื้อมาเป็นเงินสด
อืม
นะครับแต่เวลาเราขายให้กับลูกค้าซึ่งลูกค้าของผมเนี่ยส่วนใหญ่เป็นโรงงาน
ก็เป็นเครดิตด้วย
ใช่เราต้องไปขายเป็นเครดิต
ครับ ท่านผู้ชมครับ
ซึ่ง
พูดถึงตรงนี้แล้วนี่คือประสบการณ์อย่างหนึ่งของการมีธุรกิจเป็นของตัวเอง
ครับ
มันจะมีบางสิ่งบางอย่างที่เราคาดไม่ถึงเกิดขึ้นเสมอครับ
ใช่
เดี๋ยวช่วงหน้าเราจะมาดูว่าชีวิตของเจ้าของกิจการอายุขนาดเนี้ยเขาจะไปต่อยังไงนะครับ เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาคุยกันครับ เคยกดเครื่องคิดเลขไหมว่าเบ็ดเสร็จแล้วเนี่ยไอ้ธุรกิจแรกที่ลูกหุ้นกับเพื่อนสามคนเนี่ยเจ็บตัวไปเท่าไหร่
ครับ อ่าณขณะนั้นเนี่ยน่าจะเป็นเป็นหลักล้าน
หลักล้าน
นะฮะหลักล้านแต่ว่าเราเราไม่ได้คำนวณเยอะมากแบบละเอียดนะครับ
ครับ พอคำนวณมากเดี๋ยวมันปวดใจ
ใช่ฮะ <laughs>
<laughs>